เพชรทองพูนนะครับ
อืม
พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับการจัดการแข่งขันทั้งหมดในวันนี้นั้นเรา
นี่ ธรรมดาได้ค่ะเนี่ย
ไม่ได้ใช้เงินงบประมาณของทางราชการแต่อย่างใด สุดท้าย ใครจะเป็นใครครับ สามพัน บาท เป็นของผู้ใด
ที่ทางแฟนครับชิงกันที่ สามพัน บาทนะครับ แข่งขันกันสามยกนะครับคู่ที่ สามพัน บาท
ขอบคุณท่านธนะสายกระสุนครับจากหมู่ห้า หนึ่งพัน บาท ท่านอบตสมานชัยโตงามครับหมู่หก หนึ่งพัน บาท สุพลกระแสโสมครับ
มหกรรม ประ
หมู่เจ็ดหนึ่งพันบาท
ประกวดควายงามเนี่ย เออ ธรรมดาที่ไหนโอ้ โอ้สวยงามสวยงาม โอ้ ปาดงามแต่
ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ใหญ่มากเนี่ยโอ้
เพชรทองพูนสอทุ่งสมบูรณ์ครับ
ธรรมดาที่ไหนเนี่ย
ทีมงานจากตำบลบุกแดงครับเรียนโชว์จอมรักจังหวัดสุรินทร์
มหกรรมควาย
ครับซ้อมอยู่ค่ายมวยสอโชคจุดข่าวนะครับ
มี มีมาจากที่ไกลๆด้วยนะ เนี่ย
คู่นี้ทีละสามพันบาทครับแฟนครับที่การศึกษานะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูควาย
แข่งแค่เพียงคู่นะครับและมวยหญิงครับ
ควายแคระก็มีนะคะเนี่ย
เพชรน้องอุ้มอบตกาเกาะครับยกตัวเองสินเพชรอุบล
ตัวเล็กนิดเดียว
ครับพร้อมแล้วเชิญตรง้นี้เลยครับ
โอ เยอะมาก
เพชรน้องอุ้มครับยกก็มี
อืม
จากนั้นก็จะเป็นทางด้านปืนสองสองสมภพ
อืม โอ้
ทางผู้โสดา
ดูตัวนี้ดีนี่
มาที่ยอดเพชร
โอ้ เจ้าเพลินโอ้ โอ้โอ้
หายหาจนทั่วแดนไกลน้องจากไกลนี้หายจำจะข้ามลำโขงหาน้องแก้วใจจะข้ามลำโขงไปหาสมัยที่เมียงจะนีกา
นี่จะเป็นการประกอบพิธีเปิด การแข่งขัน
ควายดอนกะมาเด้อค่ะนี่โอ้เขาแม่
เรื่องต่อไปก็จะเป็นคู่เอกหนึ่งสองสาม
เออเขาแม่
ติดตามได้
งามแต่
วันนี้สนุกแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ปาด โอ้ ถึงว่าสิเนี่ย มาโอ้ โอ้โมเมนธรรมดาเด้อนี่
สำหรับสปอนเซอร์ใหญ่นั้นก็ห้า
เจ้าบิ๊กบอสเออ
คุณสสิกรแก้ว
เจ้าบิ๊กบอสโอ้ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย
สนุนคู่มวยมาห้าหมื่นบาท
โอ้โห ตัวนี้
เจ้าพิธี
ไม่รู้จะกี่ล้านนะคะเนี่ยโอ้โห เจ้าบิ๊กบอสไม่ธรรมดานะเนี่ย เขานี่โอ้ยดูเป็นมันเลย
กรครับ
โอ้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 อย่าตกใจอย่าตกใจอย่าตกใจ บ่ธรรมดาเด้นี่ ปาดจะได้จะ คือใหญ่มากเลย พ่อบิ๊กอุทัยแม่พิมยาดา อู้เขาไหม ปัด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  เชือกไว้ล่าม
ยกนี้ก็ครับ
ล่ามควายนะคะเนี่ย
ก็เรียกว่า ยังคู่ขี้ครับมองไม่ออกครับแม่ เราเดินฝันก็ ใช้หลักใช้เหลี่ยมปิดครับ
นี่ กระดิ่งควายเด้นี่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 เนาะโอ้